ได้เวลาชวนกันไปเที่ยวแล้วคุณผู้ชมคราวนี้ไปไกลค่ะ ไปลอนดอนกันเลย กับกิจกรรม ไนน์เอนเตอร์เทน Surprise Trip ครั้งที่ 4 ชื่อของเราก็น่ารักนะคะ Wonderful Autumn in England ค่ะ กติกาของเรานะคะก็คือเราจะคัดเลือกผู้ที่ตอบคำถาม SMS นะคะ วันละ 10 คนค่ะจำนวน 10 วันทั้งหมดจะมี 100 คนค่ะ ที่จะเข้ามาสอบข้อเขียนเพื่อพิสูจน์ความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการ ไนน์เอนเตอร์เทน และกรุงลอนดอนนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะมีผู้ร่วมเดินทางไปกับเรา 2 คนค่ะทีนี้เป๋าจะเฉลยคำถามของเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ ที่เราถามไปว่าวิลเลียมเชคสเปียร์มีพี่น้องกี่คนคำตอบก็คือ 8 คนครับผม ทีนี้ก็มาถึงคำถามวันนี้ค่ะ ทุกๆท่านคะอังกฤษเคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีใด ข้อ A คศ 1966 ข้อ B คศ 1969 หากว่าสอบเลย <laughs> หากว่าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่ง SMS มาเลยค่ะ 4111919 ใครที่ตอบเร็วที่สุดและถูกด้วย 10 ท่านแรกนะคะ ก็มีลุ้นไปลอนดอนด้วยกันนะคะ และในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ เครื่องสำอางชีเน่ก็ใจดีเช่นเคยค่ะ มอบโควต้าพิเศษให้อีก 1 ที่นั่งนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ที่แฟนเพจชีเน่ไทยแลนด์ได้เลยค่ะและต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราที่ทำให้พวกเราได้ไปเที่ยวกันไกลขนาดนี้นะคะ ขอขอบพระคุณเครื่องสำอางชีเน่ค่ะ เครื่องเล่น AJ DVD และคาราโอเกะรองเท้ากีโต้โตโยต้าแคมรี่และนมถั่วเหลืองแลคตาซอยขอบพระคุณมากๆนะคะ โอเคเราไปต่อเลยเนาะ งานประกาศอีกแล้ว <laughs> งานประกาศผลรางวัลดาราเดลี่ The Great Award 2011 นะคะ งานนี้ก็จะมีใครไปบ้างเรามีไปเยอะเลยมีคู่รักของแพนเค้กกับเป้อารักษ์ค่ะ ก็ไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ แล้วคู่นี้เนี่ยขึ้นรับรางวัลด้วยในฐานะ คู่รักนะคะ มีกลืนน้ำลายอีกต่างหาก แต่ทั้งคู่ก็ยังปากแข็งอยู่ค่ะ แล้วก็มีอ้ำอธิชาติ ซึ่งงานนี้เราได้เรื่องราวความคืบหน้าคดีที่มีการฟ้องร้องกันเรื่องที่ว่าอ้ำไปลงอ่างกับผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูรายละเอียดกัน
ทัพศิลปินมาร่วมงานประกาศผลรางวัลดาราเดลี่ The Great Award 2011 เพื่อเป็นการฉลองครบ 6 ปีหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่กันคับคั่งเลยนะคะ โดยนอกจากเหล่าคนบันเทิงจะตบเท้าขึ้นรับรางวัลกันแล้ว ยังได้เข้าคิวเคลียร์ข่าวกันด้วย เริ่มที่คู่รักหล่อสวยเป้อารักษ์และแพนเค้กที่งานนี้ฝ่ายชายขอทำหวานใส่สร้อยรูปกีตาร์ซึ่งสาวแพนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดขึ้นรับรางวัลในฐานะคู่รักแห่งปี แต่พอจ่อไมค์ถามทั้งคู่ก็ยังปากแข็งไม่ยอมใช้สถานะว่าเป็นแฟนกันเหมือนเดิมค่ะ
เราก็ทำงานด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็ค่อยๆไปค่อยๆไปเหมือนเดิมครับผม
ตกลงความสัมพันธ์เป็นแฟนกันได้หรือยังเอ่ย
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันเนาะ
แหม เราไม่กล้าเรียกว่าแฟนหรอกฮะ ก็เดี๋ยวมันตีความหมายผิดๆฮะเราแบบว่าคอยดูแลกันไปเรื่อยๆดีกว่าฮะ
ด้านหนุ่มอ้ำอธิชาติที่มารับรางวัล Cool Guy of the Year ก็เผยว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเตรียมยื่นฟ้องนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่ง หลังลงข่าวพาดพิงจนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
คือเรื่องตอนนี้ผมก็ได้ให้ทนายความดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงเนี่ยคงจะต้องไปติดตามกับทางทนายผมอีกทีหนึ่งครับ
ฟ้าสาวหนูนาหนึ่งธิดาที่นอกจากจะทำหน้าที่นักแสดงจนสามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงสาขาภาพยนตร์จากเรื่องกวนหมื่นโหไปครองได้สำเร็จแล้ว ก็ยังทำหน้าที่ลูกกตัญญูควักเงินซื้อบ้านหลังงามย่านรัตนาธิเบศรราคากว่า 10 ล้าน ให้คุณแม่เป็นของขวัญอีกด้วยค่ะ
คุณแม่ดีใจค่ะ คุณแม่เดินไปดูบ้านตลอดเลย เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวทำโรงรถนะลูก เดี๋ยวอันนู้นนั่นนี่ เดี๋ยวคุณแม่ปลื้มใช่ค่ะ
แต่ข่าวที่ทำเอาสาวๆใจหายแบบสุดๆต้องเป็นช็อตผิดคิวเกือบหมดหล่อของหนุ่มพอสรันที่พลาดโดนไม้ฟาดเข้าตรงจมูกขณะเรียนฉากบู๊เพื่อใช้ในการแสดงละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดค่ะ
คือพอดีอาจารย์เนี่ยเรียกเราให้เรียกไปดูท่าใหม่ที่จะเรียนกันอะไรอย่างนี้ เสร็จผมก็หันไปมองแล้วไอ้คนที่ตีด้วยมันไม่ได้มองไงมันก็ฟาดมาที่หน้าเราอะไรอย่างนี้ใช่อันนี้มันไม่ได้โดนตรงกลางมันเข้าเหลี่ยมๆเกือบโดนลูกตาเสียวโดนลูกตามากกว่าครับผมตาบอด
ซึ่งหนุ่มพอร์ชก็ยังบอกอีกว่าแม้จะเจ็บตัวตั้งแต่ละครยังไม่เริ่มถ่ายแต่ตนก็ไม่เข็ดพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อแฟนๆแต่ก็รับปากว่าจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ตามมาด้วยเรื่องของสาวๆนะคะ แต่ละคนนี้ขึ้นชื่อว่าเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย ยาย่าหญิงกับหนังฮอลลีวูดค่ะ อุ้มลักขณากับภาพหลุด สาวเนื้อหอมปุ๊กลุกฝนทิพย์กับความรักครั้งใหม่
เพิ่งสลายรักจากหนุ่มวีวีรภาพไปได้ไม่ทันไรสาวหน้าคมปุ๊กลุกฝนทิพย์กันเนื้อหอมซะแล้วการันตีว่าเป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเพราะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบเพียบแต่ที่มาวินเข้าตาต้องยกให้เศรษฐีหนุ่มนักธุรกิจที่ใช้วิธีเข้าทางเพื่อนหวังชนะใจเธอค่ะ
หนูคิดว่าทุกคนเนี่ยหนูเปิดใจเข้ามาพูดคุยในรูปแบบของพี่แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ แต่ว่าถามว่าเปิดใจแบบว่าที่จะโฟกัสว่าเฮ้ยคนนี้จะใช่สำหรับเราไหมคือตอนนี้เรายังไม่ได้คิดในส่วนนั้นนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าหนุ่มคนนั้นมาได้ยินแล้วใจจะฝ่อขอยกธงขาวไปก่อนหรือเปล่านะคะแต่ที่เดินหน้าเซ็กซี่ไม่ยอมแพ้ใครคงเป็นสาวอุ้มลักขณาที่มีภาพหลุดสวมชุดบิกินี่โชว์อกตุ้มว่อนเน็ตจนโดนเมาว่าเป็นคนปล่อยภาพตัวเองเพื่อปั่นกระแสให้ดังค่ะ
อุ้มไม่ได้โพสต์เองค่ะถ้าใครที่เข้าไปดูใน Facebook อุ้มเนี่ยจะเห็นเลยว่าอุ้มไม่มีภาพที่เป็นแบบบิกินี่แบบ full บิกินี่หรือว่าหันมาให้เห็นหน้าอกเต็มๆหรือว่าเป็นรูปคู่ที่แบบสวีทหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแบบนั้นนะคะมาทราบจากน้องตัวพิธีกรเองอะไรเงี้ยว่ามันมีเว็บไซต์มันมีแฟนเพจใน Facebook ของรายการ Girlfriend นะคะแล้วคือน้องเขาก็จะลงภาพทุกๆภาพทุกๆอิริยาบถที่เราไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มาจากกล้องของอุ้มเองแล้วก็มาจากกล้องของเต๋อด้วย
ซึ่งหลังจากภาพว่าวิวเซตนี้หลุดออกมาสาวอุ้มก็ยอมรับว่ามีงานให้เธอโชว์หน้าอกหน้าใจเข้ามาไม่หยุดจนต้องเบรกพักงานไว้บ้างค่ะ ขณะที่สาวขาแดนซ์ยาย่าหญิงก็พร้อมจัดเต็มโชว์ลีลาเซ็กซี่และการแสดงในหนังฮอลลีวูดที่กำลังจะยกกองมาถ่ายทำในบ้านเราช่วงต้นปีหน้าค่ะ
เท่าที่บอกได้ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ เป็นเรื่องของการต่อสู้การต่อยมวยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮอลลีวูดเหรอฮะใช่ไหม
ฮอลลีวูดจะมี Ryan Gosling ค่ะ แล้วก็จะมี Kristen Thomas Kristen Scott Thomas ค่ะ ก็จะเป็น ชื่อเรื่อง Only God Forgives ค่ะ
แม้จะมีฉากเลิฟซีนเยอะขนาดไหนสาวหญิงก็ยืนยันว่าตัวเองเตรียม safe เต็มที่เพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์ของหญิงไทยค่ะ
คุณผู้ชมละครเรื่องสามสาวเจ้าเสน่ห์กำลังสนุกเลยนะกำลัง on air อยู่ได้ดูไหม ไม่ยอมนะคะ ต้องกลับไปดูนี่มีบังคับด้วย ล่าสุดค่ะเขาก็กำลังลุ้นๆกันอยู่ค่ะ คู่ของโบวี่กับไม้หว่องอะค่ะ เห็นบอกว่ามีฉากสวีทกันด้วยนะ
ถึงในละครจะถูกวางให้เป็นคู่กัดคอยหาเรื่องกลั่นแกล้งกันอยู่ตลอดเวลา แต่ผู้กำกับละครสามสาวเจ้าเสน่ห์ก็แอบใจดี ให้แขกรับเชิญพิเศษไม้หว่องหวานใจตัวจริงของสาวโบวี่อัธมาได้มีฉากสวีทกันบ้างกับช็อตเด็ดจูจุ๊บปากนะคะ โดยยกกองไปถ่ายทำกันไกลถึงพัทยา แต่ถึงจะไกลยังไงก็ยังมีมือที่3ผู้ร่วมงานซึ่งแอบปลื้มสาวโบวี่อย่างหนุ่มเต้สตวัฒน์มาช่วยลุ้นอีกแรงค่ะ
ไม่
ธรรมดาแล้วครับ
ใช่ มันแบบมันไม่โดนอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
มันเป็นแค่เหมือนกำลังแล้วมันเป็นแบบมันเป็น comedy อะค่ะ เราก็คือเล่นเป็นแบบเหมือนตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่ามันผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะคะ คือตอนที่ไม้มารับเชิญที่จะได้ดูมันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นช่วยติดตามชมด้วยนะคะ ช่วยรีบเปิดมาดูก่อนที่มันจะผ่านไปนะคะ ก็อยากฝากซีนนี้ด้วยค่ะ
แฟนละครตามลุ้นฉากสวีทของคู่นี้ได้วันนี้เวลาทุ่ม 15 ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ไม่ยอมคุณผู้ชมต้องดูนะคะ แป๋วบังคับนี่บังคับด้วย